อันนี้เลยมา เจ็บ เจ็บ เจ็บไปนี่มา ไม่เลย ว้ายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไร โอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลย เอ็งทำอะไรเล่นอะไร ไหนแม่ไปไหน นี่แม่ ว้ายไม่แม่มานี่มานี่เลยมานี่มา มา มานี่เขาไม่มีแม่นี่ไปขอเขามาเลี้ยงมา เนี่ย ใครไม่แม่หรอกไปขอเขามาเลี้ยง มานี่มานี่มานี่ มานี่เลย จับกล้วยจับกล้วยหมอบลง จับกล้วยมานี่ แปะ อันนี้ดิ มา อะไร อะไร เนี่ยเขาเล่นกับเขาแหละทั้งชาติจะเข้าบ้านนอนแล้วอาบน้ำนอนเนาะก็คือ เลิกงานละชีวิตก็อย่างนี้แหละทั้งชาติอยู่กับป่ากับเนี่ยเลิกงาน จับกล้วยจับกล้วยมา เนี่ยนี่จับกล้วยนี่ไอ้ติ๊บ จับกล้วยกล้วยลงหมอบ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  จับกล้วย เนี่ยจับกล้วยเขาว่าเงี้ยเนี่ยเห็นไหม จับกล้วยเขาว่าดีเนี่ย ข้างนี้ด้วยเห็นไหม ก็นานๆที่ได้มาคุยกับเขาแหละแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกนะ บางทีก็ดุเขามั่งด่าเขามั่งว่าเขามั่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรเข้าไปหลายดอกบางทีโดนหนังกระติกก็มี <laughs> อะไรเองเนี่ย โอ้ยก็รักทุกตัวแหละ เดี๋ยว คือเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ของเขา เนี่ยเขาจะเฝ้าแถวนี้แหละไม่ไปไหนหรอกนะ เดี๋ยวแซ่เขาพิงข้าวขนมแล้วอะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยอะไร บอกวันนี้เจ้าของเป็นอะไรทำไมมานั่งคุยด้วยกูว่างไงวันนี้เสร็จงานแล้วพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อได้พรุ่งนี้ลุกกี่อะไรลุก อะไร เดี๋ยว ยังไม่ได้กาแฟไม่ได้ไป ไปเลยกาแฟมา ไอ้กาแฟ มาดิ จะมาดีมาด้วยน้ำตามาดูนะ มาเลยหมอบลงเลย จะมาดีเลยมาด้วยน้ำตา เอาไงหมอบไหม เนี่ยกาแฟเขาอย่างนี้แหละ เนี่ย ถ้าต่างชาติเรียกเขาก็จะมาอย่างนี้แหละบอกมาดีมาด้วยน้ำตา เรารู้ว่าเขาอยู่ต่างชาติ6 ปีแล้วตั้งแต่มาอยู่ใหม่ชาตินี้มีหมาหรอก <laughs> ไม่ใช่สุนัขไม่ใช่หมาอะไรเองเนี่ยผมจะโอ้ย แล้วกาแฟเขาก็จะมาอย่างนี้แหละเพราะเนี่ยเห็นไหม ถ้าชาติสั่งหมอบเขาหมอบเลยนี่เป็นหมาเพศเมียนะเนี่ย เขามีลูก 3-4 ข้อแล้วบอกว่าลูกตายหมดเลย อันนี้ไปขอเขามาเนี่ยนะเขารู้วันนี้ชาติลมดี คอยไม่ไรก็แค่นี้ชีวิตทั้งชาตินะ นี่เรามาดูทรงผมของชาติแล้วบอกไว้เนาะ อะไรเองเนี่ย อะไร เดี๋ยวไปทะเลาะกันตอนกินเนี่ยคอยดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้ตอนกินเนี่ยทะเลาะกันอีกเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวกันดูว่าตอนกินเนี่ยแล้วใครจะกินก่อนกินหลัง เฉาก๊วย อันนี้เฉาก๊วยต้มดำนะเฉาก๊วยเอาพอแล้วพวกเองโอ้โห อะไรเนี่ยมันโดดโลดเต้น โอ้ย เดี๋ยวตีมสักตีนะขอตีสักหน่อยเถอะ เนี่ย แฟนไปละ แฟนเป็น ทับใหญ่เนี่ยไอ้แฟนนี่มันอยู่มานานแล้วนะ เนี่ยหมอบละเห็นไหมหมอบแล้วหมอบแล้วหมอบเลย หมอบไหม ก็ตกไปให้บอกให้หมอบไอ้มาหมอบเลย <laughs> ต้องชาติชอบเล่นนะเขาถ้าใครดูคลิปต้องชาติตั้งแต่แรกแล้วจะเห็นไอ้เดียอย่างนี้แหละ โอ้ยไปขอกันมาแน่เนี่ยแน่แน่แน่ <laughs> บอกช่างชาติไม่ค่อยมานั่งเล่นกับหมาหรอกไม่มีเวลานะ ดูไปกัดผมเลยโอ้ยอะไรเนี่ย จะมากัดอะไรบอกช่างชาติช่างชาติเป็นเรื่องชาติอย่างนี้แหละนะเล่นกับหมาเล่นกับแมวเฮ้ยมันจะ อะไรมากัดผม อะไร เดี๋ยวได้โดนตะม่องไงตะม่องคืออะไรไม่รู้ติดตามดูแล้วกัน